อรัญญา นามวงศ์เผยเหตุไม่รับงานละครนานกว่า สิบ ปี เปิดเส้นทางความรัก สี่สิบเอ็ด ปี ต๋อยเศรษฐา นางเอกสาวสวยอมตะ อย่างอาเปี๊ยก อรัญญา นามวงศ์ วันนี้ได้มาเล่าย้อนถึงอาการไม่สบายของตน โดยบอกกำลังใจดีๆ มาจากหลาน และย้อนเล่าถึงเส้นทางความรักกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ตอนนี้เป็นคุณยายแล้ว สนุกดีเลี้ยงหลาน ซึ่งตอนนี้ซนมาก เพิ่งอายุได้สองขวบ ต้องดูแลมากหน่อย เราคอยช่วยดูแลทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เราที่อยากได้หลานเพิ่ม คนรอบตัวก็อยากได้ คุณพ่อ คุณตา พอได้หลานผู้ชายก็อยากได้หลานผู้หญิงอีก เลยถามเขาว่าจะมีอีกไหม เขาก็คิดว่าจะมี แต่ขอเว้นนิดนึง ทิ้งจังหวะหน่อย จริงๆอยากมีหลานหลายๆคน หลังห่างหายจากวงการบันเทิง มันรับไม่ได้ ตอนนั้นยังมีละครอยู่เลย กองละครคอยอยู่ สองถึงสาม เดือน เราบอกอย่าคอยเลย ตอนนี้ยังไม่พร้อม เพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรก็อยากทำให้เต็มที่ ส่วนตอนนี้อาการดีขึ้นมาก ค่อนข้างจะเป็นปกติ พร้อมเปิดเผย คู่จิ้นสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน อาเปียก อาต๋อย ที่เราคบกัน ผ่านมาจากการทำงาน คบกันในวงการ จะรู้ก่อนสื่อเอาไปเขียน เราก็ไม่ปฏิเสธ คือการยอมรับ คือการเปิดตัว คู่จิ้นเราก็รู้ เขาไม่ว่าอะไร หลายคนคิดว่าเราเป็นคู่ขวัญนอกจอด้วย แต่บางคนก็เข้าใจ บางคนเสียใจ ถามว่าเวลาเจอ ตอนนั้นอาเปียกก็เล่นหลากหลายแล้ว มีโอกาสรู้จักกันมากขึ้น ตอนนี้ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี อาเปียก อรัญญา นามวงศ์ ก็ยังคงสวยไม่ส่างเลยล่ะค่ะ